หลังจากที่เราได้เจาะรูเสาเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้วยเลื่อยโซ่นะครับเราก็จะมาใส่ ใส่ลอด นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าลอดนะครับ ก็ถ้าเป็นภาษาช่างสมัยนี้ก็จะเรียกว่าแหวงนะครับ อันนี้ก็ถ้าเป็นโบราณก็จะเรียกว่าลอด แล้วก็จะมีตรงพาดบนหลังลอดตัวนี้อีกทีนะครับ แล้วก็จะมีพื้นพาดอีกทีนะครับ อันนี้เราก็จะมาสอด ใส่ในเสาแบบนี้เลยนะครับ จากที่เราได้เจาะแล้วเจาะกลางเสานะครับ ไม้ลอดตัวเนี้ยความกว้างอยู่ที่เกือบเกือบสองนิ้วครึ่งนะครับสองนิ้วเกือบเกือบ อ่าสองนิ้วแก่ๆประมาณนี้ครับ ทีนี้ก็ใส่ ทีนี้เราได้หาแนวหาลายเรียบร้อยนะครับ มันก็จะมีติดๆบ้างนะครับ เวลาเราใส่แล้วก็ เอาสิ่วเก็บเล็กน้อยครับ แล้วก็ดันเข้ามาพอดีพอดี เพราะว่าผมจะเจาะแบบพอดีจะไม่มีการหลวมมากนะครับ เพราะว่าก็จะหลีกเลี่ยงในการโป๊นะครับ แล้วก็พยายามมันก็จะช้าหน่อยแต่ว่าเราก็พยายามทำให้ดีนะครับ เนี่ยเสร็จแล้วเราก็ร้อย ร้อยลอดเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ร้อยทะลุกลางเสาแบบนี้เลยครับ แข็งแรงแน่นอนถาวรเลยประมาณนี้ครับ ลอดตัวนี้ก็หนาด้วยนะครับ เกือบเกือบสองนิ้วครึ่งเลยนะครับประมาณหน้าแปดนะครับ พอเรา ใส่ลอดได้ทั้งสองตัวเสร็จแล้วเราก็มาวางตัวตรงนะครับ ตรงแล้วก็ใส่พุกนะครับ ระยะห่างในประมาณ สี่สิบสี่ เซนเองนะครับเนี่ยครับไม่ได้กว้างเลยนะครับ ธรรมดา ตรงเนี่ยเขาวางถึง หกสิบเจ็ดสิบ เซนเลยก็มีนะครับ แต่ว่ามันก็จะทำให้พื้นกระดานเราเนี่ยเยิ่มเยิ่มครับ จะไม่แข็งแรง อันนี้ตัวริมนี่เดี๋ยวเราก็จะจะบากใส่เสาเสมอเสานะครับ ตอนนี้เดี๋ยวรอระวางไว้นะครับ วางเพื่อหาลายหาแนว เนี่ยครับมันจะกว้างประมาณแค่สี่สี่ประมาณสี่สิบสี่เซนประมาณนี้แล้ว ตัวตัวตรงนะครับ ตรงนี้ก็คือความกว้างของไม้คือหน้าหกนะครับนิ้วครึ่งนะครับอันนี้แล้วก็เดี๋ยวตัวริมนี้เราก็จะเจาะฝังเสาเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับเจาะตัวตรงนะครับ ฝังเสานะครับ ชานพักนะครับ เป็นไม้ประดู่นะครับ อ่าหนึ่งนิ้วหน้าแปดไม้ประดู่ใส่ไส้ใส่กาวอัดอย่างดีนะครับผมถ้าเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ